สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมารับชม รถ ชานเมืองนะครับที่351นะครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมารอรับ น้องกาฟิลกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีความพิเศษนะครับ น้องกาฟิลจะพาเสื้อ ของพี่ปุยนะครับรถไฟ FC มาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะมารอรับนะครับ แต่ต้องบอก เพื่อนๆ FC ก่อนนะครับว่า เสื้อนี้ พี่ปุยไม่ได้เป็นคนจัดทำนะครับ ก็มีน้องแอนฟิลนะครับ เพื่อนๆในกลุ่ม ของพวกเรานะครับเป็นคนจัดทำเสื้อนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงให้รู้ว่าพวกเรานี่ รักพี่ปุยนะครับรถไฟ FC นะครับ อีกสักครู่ขบวน351ก็จะเข้าจอดนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับว่าเสื้อจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ มาแล้วครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ30กว่านาทีนะครับ วันนี้ขบวน351ใช้อัลสตอม4225ทำขบวนนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับที่สถานีราชบุรี ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถดูของรักษานั่ง
เดี๋ยวไปหาน้องกาฟิลกันนะครับ
ด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดที่ชานชาลามาขึ้นในขณะนี้เป็นขบวนรถ โดยสารชานเมืองที่351รับส่งท่านผู้โดยสารเข้าสถานีธนบุรีปลายทางที่ราชบุรีครับ
ครับ เอาเสื้อโชว์หน่อยครับเอาเสื้อโชว์หน่อย นี่นะครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับเสื้อนะครับ ก็น้องแอนฟิลเป็นคนจัดทำนะครับพี่ปุยยังไม่ได้จัดทำนะครับ เนี่ยครับสวยนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ น้องแอนฟิลก็เอามาฝากผมนะครับแล้วก็น้องไมเนอร์นะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ กางให้ดูหน่อยกางให้ดูหน่อย อ่ะแล้วของไมเนอร์ อ๋อกาฟิลเก็บไว้นะ ครับ นี่ครับโหสีน้ำเงินสวยงามเลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องแอนฟิลมากนะครับ แล้วก็น้องกาฟิลด้วยนะครับที่นำเสื้อมาให้นะครับ บายครับผมสวัสดีครับ เมื่อกี้มี เสียงระฆังนะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นรถเร็ว167นะครับ เข้าจอดนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราชมรถเร็ว167กันอีกสักหนึ่งขบวนนะครับ มาแล้วครับรถเร็ว167นะครับ มาถึงราชบุรีวันนี้ล่าช้า22นาทีนะครับ วันนี้ถือว่ามาเร็วนะครับ เอาสตอม4409ทำขบวนนะครับ กรุงเทพกันตังนะครับรถเร็ว167นะครับ เข้าจอดราชบุรี 21:25 น.นะครับ วันนี้ยังมีผู้โดยสารเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ โหเมื่อวานมาถ่ายนี้ <laughs> ในตู้นี่โหแทบมองไม่เห็นผู้โดยสารเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับบางทีช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ก็เป็นช่วงของเวลาแห่งการทำงานนะครับ บางคนก็ต้อง ทำงานกันนะครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสเดินทางนะครับ มียางรถยนต์ไปด้วยนะครับวันนี้นะครับ 102แล้วแผง102เหนื่อยเลย <laughs> ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณ น้องเอนฟิลด์อีกครั้งนะครับที่จัดทำเสื้อสวยๆมาฝากกันนะครับ ขอบคุณน้องกาฟิลด้วยนะครับที่เป็น ไปรษณีย์นะครับนำเสื้อมานะครับมาให้พี่นะครับ ส่วนเสื้อของพี่ปุยนะครับก็ได้ข่าวว่า พี่ปุยก็ตั้งใจจะทำ เสื้อของพี่ปุยนะครับอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับ ถ้าพี่ปุยพร้อมเมื่อไหร่ก็เราก็คงจะได้เห็นกันนะครับ เสื้อของพี่ปุยรถไฟ FC นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ หากมีคำพูดใดนะครับที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอ ถ้าผมถ่ายติด หน้าของบุคคลใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ